นมัสการสาธุคุณ สวัสดีครับท่านประธาน ครอบครัวภูไชยแสงทุกท่านครับ นี้ ผมในฐานะเป็นเพื่อนของ สุรภักดิ์ภูไชยแสงนะครับก็อยากจะมาพูดถึงตุ้ม ในเรื่องราว ที่เรารู้จักตุ้ม ในกรุงเทพซึ่งหลายท่านที่อยู่ที่นี่อาจจะไม่ทราบ ว่า ตุ้มได้ไปทำอะไรบ้างที่กรุงเทพนะ ตุ้มเป็นเพื่อนที่ ร่าเริง เป็นโปรแกรมเมอร์ระดับ top five ของประเทศ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ถ้าเอ่ยชื่อมาแล้วหรือเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เอ่ยชื่อไปแล้วไม่ว่าธนาคารไม่ว่า บริษัทมหาชนหลายแห่ง ใช้บริการของสุรภักดิ์ภูไชยแสง เรามองเห็นตุ้ม เป็นหนุ่มเพลย์บอย เราไม่เคยรู้หรอกว่า ตุ้มเรียนอะไรครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วจึงมาเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับประเทศ คนคนหนึ่งที่เกิดบน แผ่นดินบึงกาฬ แต่กลายไปเป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีเงินสามารถซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ ได้ อันนี้เป็นผลิตผลของคนบึงกาฬที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับต้นๆของประเทศ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ เนี่ย ถ้าเทียบกับ ความสามารถของเขาเนี่ย ผมยังถือว่าน้อยนิดมาก ตุ้มมีคุณูปการมีความรู้ทางด้านโปรแกรมเมอร์ ผม อยากจะเรียกว่าระดับโลกยังได้ ซึ่งหลายคนไม่ทราบนะครับ เพราะสิ่งที่ตุ้มจะเล่า ในเรื่องคอมพิวเตอร์ คนธรรมดาอย่างผมเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวผมจะเล่าครับว่าทำไมถึงฟังไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้น ใครจะว่าตุ้มเป็นเสเพลย์บอยเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ผมถือว่าเพื่อนผม ทำมาหากินด้วยความสุจริต ทำมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเขา ทำมาด้วยสติปัญญาและความสามารถของเขาเอง พวกเราคงนึกไม่ได้หรอกครับว่างานโปรแกรมเมอร์เนี่ย มันทั้งหนักหนา ทั้งต้องรับผิดชอบให้ทันเวลาให้ทันต่อความเสี่ยงเสียหาย ต่อบริษัทต่างๆที่ตุ้มรับมา เพราะฉะนั้นเวลาที่โปรแกรมเมอร์เขาจะทำงานเนี่ย เขาทำงานกันสามวันสามคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ถ้างานไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นตุ้มจะมีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ อีกสองคันผมก็ว่าสมควร งานเขาหนัก งานเขารับผิดชอบระดับประเทศ เพราะฉะนั้นหลายคนไม่ทราบเห็นแต่ภาพที่ตุ้มมีความสนุกสนานร่าเริงเห็นแต่ภาพตุ้มพาหญิงสาวไปเที่ยว หรือว่ายามค่ำคืนไปดื่มสุรา ลึกๆแล้วเนี่ยครับ ตุ้มอยากมีครอบครัวครับ ตุ้มพยายามบอกเพื่อนฝูงใน เฟซบุ๊ก พยายามจะคัดเลือกครับ ที่จะมา กราบแม่แม่แต้ม หลายครั้งครับพวกเราที่เป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เราเชียร์ครับ คนนี้ก็หน้าตาดีนะคนนี้ก็สวยนะ แต่สุดท้ายแล้วด้วยความเป็นตุ้ม เขายังไม่พบเนื้อคู่ครับ ไม่ใช่เขาอยากจะอยู่คนเดียวนะครับ เขาได้พยายามจนวาระสุดท้าย เพราะฉะนั้นในชีวิต ของตุ้มเนี่ย ผมถือว่าเขามีสิทธิ์ ที่จะใช้จ่าย เงินทองที่เขาหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของเขา ไม่ว่าการที่จะมีรถหรู การได้พาสาวๆไปเที่ยว การได้ดื่ม แอลกอฮอล์ นั่นเป็นชีวิตส่วนตัวของเขา ในฐานะความเป็นเพื่อน ผมภูมิใจครับ ผมภูมิใจที่เพื่อนเรา เป็นคนบึงกาฬ ที่มีความสามารถถ้าผมเป็นคนบึงกาฬ ผมจะดีใจมาก และจะต้องดีใจมากไปกว่านั้นนะครับถ้าวันนี้เขาจะยังไม่เสีย เพราะว่าชีวิตการงานของตุ้มกำลังรุ่งเรืองครับ กำลังรุ่งเรืองท่านทราบไหมครับว่าในสถานะวิกฤตโควิดแบบนี้ หลายธุรกิจมีปัญหา แต่ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ดำเนินการได้ บนโลกออนไลน์ นั่นหมายความว่าในขณะที่เศรษฐกิจกำลังผันผวน ความเป็นโปรแกรมเมอร์มีความสำคัญครับมีการค้าขายในโลกออนไลน์มีงานให้ตุ้มได้ทำมากมาย เพราะฉะนั้นงานเขากำลังเฟื่องฟู ในแง่ของ การเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับประเทศหรือจะเรียกว่าระดับโลกก็ได้เพราะผมได้คุยกับเขาแล้วว่า เขาสามารถที่จะคุยกับโปรแกรมเมอร์ระดับโลกได้รู้เรื่อง โอเคครับ ต่อมานะครับ เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นที่น่าเศร้าเสียใจ ทั้งต่อตัวตุ้ม ต่อ น้องที่ไปกับตุ้ม และขอเสียใจอย่างสุดซึ้งไปอย่างสองครอบครัว รถ สวิฟต์นะครับที่เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยที่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร นะครับ ถ้าตุ้มลุกขึ้นมาได้และพูดได้ตอนนี้ ผมขอเดาใจตุ้มว่า ตุ้มจะเสียใจมาก ตุ้มเป็นคนดี มีจิตใจเมตตา คอยช่วยเหลือไม่ใช่เฉพาะบุคคล เขาเป็นคนช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือระบอบประชาธิปไตย มาตั้งแต่ผมรู้จักเขา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตุ้มไม่เคยนิ่งดูดายเพิกเฉยต่อความอยุติธรรมใดๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตุ้มยังอยู่ ตุ้มจะเสียใจมากที่ทำให้น้อง สองคน เสียชีวิต ครั้งนี้ผมกล้าพูดแทนเพื่อนผมได้เลยว่า ตุ้มไม่มีเจตนา และตุ้มเป็นลูกผู้ชายพอที่จะรับผิดชอบ และวันนี้ตุ้มก็รับผิดชอบด้วยชีวิตของเขาแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะพูดถึงตุ้มเนี่ย ขอให้พูดด้วยความเป็นธรรม ตุ้มไม่ได้อยากให้เกิดอุบัติเหตุ ตุ้มไม่ได้อยากให้ใครตาย ตัวตุ้มก็ไม่ได้อยากตาย ตุ้มยังมีภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาธิปไตยอยู่ ตุ้มจะยังวางมือไม่ได้ถ้าประเทศนี้ยังไม่ใช่ของประชาชน เพราะฉะนั้นการจากไปโดยเร็วของตุ้ม เป็นที่โศกเศร้าเสียใจ ของหมู่เพื่อนและคนที่รู้จัก ดังนั้น ผมอยากจะขออนุญาตเล่าในส่วนหนึ่งที่รู้จักตุ้ม ในเรือนจำพิเศษ เพราะผมนี่ก็คือ อดีตนักโทษหนึ่งหนึ่งสอง ที่อยู่ในเรือนจำกับตุ้ม ตุ้ม เริ่มเข้ามาในวงการ การเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตุ้มเป็นสมาชิกห้องราชดำเนิน ในเว็บพันทิป ดอท คอม ตุ้มใช้นามแฝงว่า ดอกอ้อริมโขง ถ้าคนที่เคย เข้าไปเล่นในห้องราชดำเนินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต้องรู้จักชื่อนี้ครับ ดอกอ้อริมโขง เป็นชื่อชายทรนง ที่รัก ความยุติธรรม รักระบอบประชาธิปไตย รักชาติ ศาสตร์ และประชาชน เพราะฉะนั้นดอกอ้อริมโขงจะยังอยู่ในหัวใจพวกเรา และผมจะขอ นำสิ่งที่ดอกอ้อริมโขง ได้ทำไว้ นั่นคือสิ่งที่ตุ้มพยายามสนับสนุน ในระบอบประชาธิปไตย ผมได้เข้าไปในเรือนจำพิเศษก่อนตุ้มไม่กี่เดือน ตุ้มเข้ามาทีหลัง ในช่วงที่ตุ้มเข้ามาวันแรก แม่แต้มก็ยังไม่ทราบ ญาติพี่น้องยังไม่รู้ ตุ้มไม่มีญาติไม่มีของใช้ ไม่มีอาหาร ตุ้มใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อ ยืดเดินแบบรนราเหมือนคนตื่นตระหนก ผมก็ดูแล้วก็แปลกๆมีคนแนะนำผมว่าเนี่ยตุ้ม ถูกคดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนผม ผมก็ลองไปคุยและทักทายดู ผมมีความรู้สึกว่าตุ้มเนี่ยมัน มันรั่วแล้วกันรั่วนี่คือภาษาเรือนจำนะครับหมายความว่าสติดีไหมเนี่ย เพราะตุ้มเนี่ย คอยพูดอยู่เสมอว่าพี่ คอยดูนะ คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมจะชนะ ผมไม่ผิด ผมก็คิดในใจว่า คุณไม่ใช่นักกฎหมาย คุณเป็นโปรแกรมเมอร์ คุณถูกฟ้องด้วยคดีหนึ่งหนึ่งสอง ข้อหาของตุ้มเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรมาก ถูกฟ้องว่าไปโพสต์ข้อความหมิ่นเมเกี่ยวกับสถาบัน โดยผู้ฟ้องนั่นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสถาบันเลยนะเพราะฉะนั้น ตุ้มพยายามจะเล่าให้ผมฟังในทางด้านเทคนิค ว่าพี่ดูโปรแกรมนี้นะหน้าเพจที่คนเอาไปฟ้องเนี่ยมันไม่ใช่ของผม เป็นหน้าเพจที่ผู้ฟ้องสร้างขึ้นมาปรักปรำ ผมบอกตุ้มเอ้ย คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันไม่มีใครชนะหรอก ยิ่งคุณพูดมากผมก็ยิ่งไม่เชื่อ ผมก็เตือนเขาว่าตุ้ม เราติดคุกคดีหนึ่งหนึ่งสอง ให้ทำใจก้มหน้ารับกรรม ตุ้มไม่ยอม ตุ้มบอกผมต้องชนะ ตุ้มสู้ถึงสามศาล สุดท้ายตุ้มชนะ ตุ้มเป็น ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ไม่ได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้ จริงๆแล้วผมอยากจะมอบรางวัล โนเบลให้กับตุ้มซะด้วยซ้ำเบลนี้แปลว่าการประกันนะครับโนเบลก็คือว่าเป็นนักโทษที่ไม่ได้รับการประกัน แล้วต่อสู้ในเรือนจำจนชนะ นี่ถ้าไม่ได้อยู่หน้าศพของตุ้มนะผมจะต้องให้ปรบมือให้ตุ้มแล้ว นะอันนี้เป็นความยิ่งใหญ่ของตุ้ม เป็นนักโทษที่ถูกมัดมือมัดเท้าแต่ต่อสู้จนชนะ ไม่มีที่ไหนคดีนี้จะมีใครชนะอย่างสวยงาม สุดท้าย ตุ้มติดคุก หนึ่งปีสามเดือน ส่วนผมติดคุกยี่สิบสองเดือน คดีเดียวกัน การติดคุกของตุ้มเป็นเรื่องที่เสียหายต่อทั้งครอบครัวเป็นความเสียหายของ ยายแต้มที่ต้องขึ้นขึ้นลงลงกรุงเทพเป็นว่าเล่น ตุ้มเสียอิสรภาพ เสียโอกาสทางการงานไปหนึ่งปีสามเดือน ในที่สุดผู้ฟ้องร้อง และ ฝ่ายตุลาการ ไม่มีใครสักคนที่จะรับผิดชอบชีวิตและอนาคตของอดีตนักโทษหนึ่งหนึ่งสองผู้นี้เลย ทุกวันนี้เขายังไม่ได้รับการชดเชยการขอโทษจากผู้ที่ไปฟ้องร้องเขา นั่นหมายความว่าคดีหนึ่งหนึ่งสอง ใครไม่ชอบใครก็ไปฟ้อง ศาลตำรวจตุลาการ แม้กระทั่งพัสดีในเรือนจำท่านก็ก้มหน้าก้มตาจับคนเข้าไปในคุก ไปขังไว้เฉยๆให้ไปต่อสู้ให้ตาย จะมีกี่คนที่จะต่อสู้จนชนะเหมือนตุ้ม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าผมอยู่บึงกาฬผมจะตั้งอนุสาวรีย์สุรภักดิ์ภูไชยแสง แล้วจารึกว่าเป็นนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองผู้ที่ชนะโดยบริสุทธิ์ นั่นคือเรื่องราวของสุรภักดิ์ภูไชยแสงในความทรงจำและเพื่อนพ้องที่อยู่ในฝ่ายประชาธิปไตย หลายคนวันนี้ไม่ได้มา หลายคนวันนี้เสียชีวิตหลายคนวันนี้อยู่ในคุก ผมเชื่อว่าตุ้มจะ รับรู้ได้ว่าผมและเพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพนำความปรารถนาดีมาให้ครอบครัวสุรภักดิ์ภูไชยแสง และมานำส่งวิญญาณให้ตุ้มไปสู่ภพภูมิที่ดีเกิดมาครั้งหน้า ขอให้พบแต่ประเทศเสรีประชาธิปไตย อันมีประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบคุณครับ